อย่านะลูก อย่านะ อย่าเล่นตามนะลูก อย่า อย่า ฉันห้ามเธอแล้วนะทำไมเธอไม่ฟังฉัน ฉันบอกอยู่ว่าให้ดูเฉยๆ ให้รับชมเพื่อความบันเทิง ทำไม ทำไมไม่มีใครฟังแม่ ทำไม ทำไม สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้าอยู่กับ azmax จัดกันได้แบบเต็ม max ต้อง azmax ค่ะ รับชม เพื่อความบันเทิงไม่บันเทิงปิดจับปิดโหลดปิดเอาถั่ว หาเกมเล่นกันจ้า ตอนนี้มันไม่แตกเกมตลาดตลาดผมไปแตกเกมแปลกๆหามึง หลังจากที่มันลากแดกยาวมาทั้งอาทิตย์ฮัลโหล เสาร์ที่แล้วชนเสาร์นี้ วันเสาร์ยังไม่ได้เล่นนะฮะ แต่แต่เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เจ็ดวันเต็มๆที่มันแดกแบบ somersault golden goal อีสัตว์ หาเกมเล่นกันค่ะรับชมเพื่อความบันเทิงแม่เตือนแล้วนะคะ ส่วนคนเล่นอยู่ได้แล้วต้องเอา รู้จักเล่นรู้จักได้ รู้จักเลิกรู้จักเอา รู้จัก ไปหาแดก หาความสุขให้ตัวเองบ้าง ไอ้โจรอยู่ไหน เมื่อกี้ไปทุบนางโจรมานะคะเลิศ เลิศแบบงงๆ เอา เราไปทุบโจรผู้หญิงมาแล้ว โจรผู้ชายแล้วนี่ไง เกมนี้มันทำปุ่มซื้อไว้หลอกลวง อย่าไปซื้อนะคะลูก ชนะได้สูงสุดแค่ สองพันห้าร้อย คูณเอง แม็กวินคือ สองพันห้าร้อย เท่า จ้า แล้วยังไงจ้า ยากชิบหาย เสียงมา มันเป็นเกมขายฝันค่ะ ให้เห็นว่ากูไปได้จริงๆนะเฮ้ย แต่ถามว่าไปได้ไหมก็ก็ไม่ มัฟ นี่คือความสามารถพิเศษของเกมนี้อีห่า ตัวคูณขยับขึ้นเหมือนมาจงเวเลย แบ่งชั้นบนล่างซ้ายขวา A B A B Select Start คนเกิดทันไม่แก่แล้วนะ คอนท่าสามสิบตัวแหม <laughs> แก่เชียอีสัตว์ เล่นด้วยเครื่องฟามิคอม มัฟ เอฟเฟกต์คูณสามครับบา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  บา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  บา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  บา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  เป็นเกมที่ตั้งแต่มันออกมาก็เหี้ยเลย เคยประสบความสำเร็จกับมันอยู่ครั้งเดียว นานแล้วเป็นปีแล้ว คือวายเต็ม เต็มเลยนะเต็มอ่ะ ซีกหนึ่ง เป็นห้าสิบได้สอง หมื่นห้าหรือสองหมื่นแปดไม่แน่ใจนานแล้ว นานมากแล้วมันมันนานแล้วไง เข้าใจไหมคำว่านานอะนานีกาเลอะ มับ บับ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  บับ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  บับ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  อีสัตว์ อีกสักที เน้นยืนนานเน้นปวดขาเกมนี้ไม่ต้องแบบค้ำเข่งกับมันเยอะ scatter สามตัวก็ไปเข้าสู่ feature free game ค่ะสามไหมสามแหละ คือไม่ได้เล่นนานมากแล้วเพราะมันเป็นเกมที่ค่อนข้างยาก ปีหนึ่งอาจจะเดินเข้ามาสักครั้งหนึ่งหรือสองปีครั้ง มันออกมาหลายปีแล้วนะเกมนี้น่ะไม่ได้เพิ่งออกนะฮะ ไปกันต่อครับ เมื่อกี้ไปเอานางโจรมาได้ก็เลยว่าถ้านางโจรแตกไอ้โจรอาจจะแตกหรือเปล่าหรือไม่ กลัวโดนฟ้องหรือไงต้องใช้คำว่าหรือไม่เป็นประโยคตั้งคำถาม ต่อบุคคลสาธารณะ <laughs> พีจีเป็นบุคคลสาธารณะเหรอ บริษัทสาธารณะเหรอไม่ใช่ไหม มับ โคราบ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 า ทิ้งกิพิงกิไม่ถูกว่ะเฮ้ย มาอุตส่าห์ไปอยู่ใกล้ๆจอจอแล้วเกิดถูกปั๊บก็กระโดดเข้าไปในตู้เซฟแล้วก็เตะวายออกมา เกมนี้ไม่ยากนะฮะมัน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 แยกกันข้างบนเอ่อซ้ายกับขวาข้างบนข้างล่างมันแยกกันนะคะโดยที่มีอีตู้เซฟหีแตดมาขั้นกลาง เป็นพรมแดนเหมือนสร้างรั้วระหว่างไทยเขมรนะจ๊ะ เอออ่านข่าวไอรักชนก แต่กันจอมพลังค่ะฟาดกันนัวเหรอ สนุกสนานคือเอาจริงๆนะถ้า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 กันจอมพลังไม่ ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวทัวร์ลง เพราะว่า คุณกันเขานะ แฟนคลับตั้งเก้าล้านคนเนี่ย แต่คือเออไอซ์ก็ตั้งคำถามแหละนะคะ คนเราจะทำแล้วมันไม่ได้อะไรจะทำทำไมถูกไหม ทำต้อง ได้อะไรบ้างสิคนนักธุรกิจ แต่การเป็นแบบ พูดไม่ถูกกว่าไม่ไม่ไม่ที่จริงอะพูดได้อยู่แต่คือแบบ พูดถูกอยู่ว่าพูดให้มันเข้าใจง่ายน่ะแต่ถ้าพูดแล้วแบบ ไม่ปลอดภัยก็ไม่พูดเนาะ เพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะ เราก็เป็นผู้เสพสื่อ อ่านกันต่อไปนะคะ แต่ความใกล้ชิดความสนิทก็คงมีจริงๆแหละค่ะ เพราะเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าเขาไม่สนิท กับผู้กอง เนาะ ซึ่งซึ่งอ่านจากหน้าสื่อก็รู้ว่าเขาสนิทกัน ทั้งคุณกันทั้ง เอ่อผู้กองธรรมนัสนะคะ เขาไม่ได้ปฏิเสธว่าเขาไม่สนิทกันนะคะ <coughs> มันก็ชวนตั้งคำถามแหละ แต่อย่างที่แม่เคยบอกคนเรามัน ตั้งแต่เกิดมามันไม่สะอาดเอี่ยมเลี่ยมแพรบหรอกมึง ไอ้กฎไอ้ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนี่ย มึงสะอาด เอี่ยมขนาดนั้นต้องเกิดมาแล้วลงเล่นการเมืองเลยอ่ะ ถึงจะสะอาดปานนั้น เพิ่งเกิดเมื่อวานค่ะเล่นการเมืองวันนี้นั่นน่ะ เพราะว่าไอ้จริยธรรม มันกว้างมากอ่ะมันตีความได้มากมายกว้างขวางมาก ก็จะยกตัวอย่างอย่างช่อพนิการอ่ะเป็นเป็นผู้หญิงที่เก่งคนหนึ่งนะฮะเราเราเราไม่พูดกันถึงเรื่องจุดยืนทางการเมืองนะว่าซ้ายว่าขวา เพียงแต่แม่มองว่าการที่จะตัดสิทธิ์เขาไม่ให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆเลยตลอดชีวิตกับการโพสต์ Facebook เมื่อตอนที่เขาเพิ่งเรียนจบใหม่ๆเขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะ เล่นการเมืองไหมหรืออย่างไร แต่ติดตัดสิทธิ์การดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิตมันก็ดูค่อนข้างจะรุนแรงไปนิด แต่ก็ไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลนะที่จะพูดแต่คือเพียงเพียงแต่ตั้งคำถามว่าเออรุนแรงไปไหม แต่นั่นล่ะฮะ ก็อย่างนั้น ถามว่าคุณูปการที่คุณกันเขาทำไว้มันก็ก็ก็มีอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เอ่อ ความเหลื่อมล้ำกดทับ บุคคล หรือว่าความไม่ได้รับความยุติธรรมแล้วถ้าเกิดว่ามี influence ที่มีชื่อเสียงมีสปอตไลท์จับจ้องอยู่เป็นผู้เดินเรื่องอะไรเงี้ยเหมือนแต่ก่อนนี้นะฮะ ดิฉันว่าดีนะฮะเพราะว่า มีคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในสังคมอยู่มาก จำนวนหนึ่งเลยทีเดียวซึ่งได้ประโยชน์จากการที่คุณกันออกมา ช่วยเหลือ ให้เรื่องมันดำเนินได้เร็วขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ในหลักของนิติรัฐนิติธรรมนะฮะความซื่อสัตย์เอ้ยความ ยุติธรรม ประมาณนั้นนะคะ ไม่ได้บอกว่าใครดีหรือใครไม่ดีหรืออย่างไรแต่ตอนนี้ฟรีเกมลงแล้ว มา หวอหวอหวอ กูก็ไม่ใช่คนดีหรอกพอถึงเวลา เอ่อ วิพากษ์วิจารณ์ใคร ขึ้นมาเนี่ยแม่งก็ ไม่ควรจะออกมาจากปากกูหรอมะ กูก็ผู้สื่อเอ่อผู้เสพข่าวเหมือนกันนะจ๊ะ โอ้โห เฮี้ยนะ เฮี้ยมากเลยนะอีโจรเวร มัฟ ในระหว่างฟรีเกมครับ มีหวอออกมา หนึ่งตัวบวกหนึ่งครั้งลืมไปแล้วนะนี่ว่ามันบวกครั้งได้ด้วย มับ มับ พอไปจ่อปากรูปั๊บหยุดปุ๊บ นั่นแหละฮะ เป็นปกติของไอ้เฮียนี่ แล้วยังไงก่อนแล้วยังไงเอ่ย เศษเหรียญ มับ ครั้งสุดท้ายเลขที่ออกพอคูณสิบมึงหยุดกึกเลยนะ สูพอคูณสิบสูหยุดกึกเลยนะ มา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  เด็กกระจ้อยกระจิต ยังจะไม่ให้กูอีก มับ ทำไมไม่แบบกระโดดไปแบบ กระโดดไปแบบจ่ออยู่ปากปากตู้เซฟกก็ไม่เราไม่สามารถกำหนดมันได้ว่ามันกระโดดไปตรงไหนให้มันกระโดดไปท่าไหน ยังไม่อยู่ในจุดคุ้มทุนครับไปกันต่ออยู่กับแมดแม็ก เอ้ยไม่ใช่แมดแม็ก azmax จัดก็ได้แบบเจแม็กต้อง azmax นะคะ ไม่ต้องเล่นไม่ต้องหัดไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น ดูเฉยๆพอเอาสนุกสนานนะลูก ไปกันต่อครับ หวอหวอ อุ๊ยอีเหี้ย มันร้องฮีฮีด้วย โฮรา ฮ่าฮ่า มับ นาฬิกายืมเพื่อนครับ โอรา เอา สร้อยเหม็น ทำไมไม่ถูกสร้อยให้กูล่ะ วันนั้นดูวิเคราะห์การเมืองเฮ้ย เขาบอกว่ารัฐบาลอนุทินน่ะ รัฐบาลพี่หนูของเราเนี่ย จุดตุยเย่ของรัฐบาลพี่หนูคือสุชาติและธรรมนัสนะฮะ ทุกคนคิดว่ายังไง จริงหรือไม่ ฉันว่าจริง มันคือผลประโยชน์ต่างตอบแทนละมึง แต่ฉันก็ยังสงสัยนะไอ้กฎหมายข้อจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์บาบาบา กับ พวกแบบ เด็กน้อยพรรคประชาชนพรรคส้มหรือว่า พวกหัวเอียงซ้ายทั้งหลายโลกเสรีโลกยุคใหม่ กฎหมายข้อนี้ใช้ดีมากมึง แต่พวกคนที่คุณก็รู้ว่าใครว่าเขาสะอาดเอี่ยมเลี่ยมแพรบเนี่ย ซึ่งคนส่วนใหญ่พูดไปในทิศทางเดียวกันนะฮะว่า โอ้ยคนดีเหลือเกินน่ะ คนดีเหลือเกิน นั่งรัฐมนตรีมา ตลอดเกือบสิบปีนี่นั่งมายาวนาน ไม่ว่าใครจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลจากฝั่งไหน กูก็นั่งอยู่นั่งต่อนั่งแบบยาวนาน แต่จะมีเห็นเห็น หลายคนเที่ยว สุริยะ ที่แปลว่าพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดง สมศักดิ์ นะ คุณธรรมนัสที่เป็นเอ่อเซนทอร์ แล้วก็คุณสูบชาติ ยาวนานมากค่ะ เราไม่พูดเรื่องการเมืองแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนหมั่นกู มาด่ากูอีก เพราะกูตัวกูเองก็ใช่ว่าดี แต่กูยอมรับนะว่ากูเหี้ยนะ กูยอมรับเลยแหละว่ากูเหี้ย แต่บางคนเขาก็จะแบบ บอกว่าเขาดีเลิศประเสริฐศรีน่ะ สะอาดเอี่ยมเชออีเหี้ย เหี้ยก็ยอมรับครับว่าเหี้ยเนาะ เอาเพชรปยาแดงแจ๋เลยมาบ ไม่ต่อวะ เอาเฮ้ยยังไงนี่ ลงฟรีเกมก็ไม่ได้เรื่องเฮ้ย เกมนี้มันยากทั้งทั้งที่คูณรางวัลสูงสุดก็น้อยนะ แต่ทำไมยาก ปกติตัวคูณน้อยขนาดนี้นี่ แม่รัชดาลัยแล้วแหละแต่เกมนี้เรารู้อยู่แก่ใจว่ามันยากมากแต่มันออกมามันไม่เคยง่ายเลยชีวิตไม่เคยง่ายเลยกับมึง แม่งเป็นโจรแหละ ล้วงเอาจากหีเออล้วงเอาจากกระเป๋ากูนี่ล้วงจากเซฟกูนี่ ยากจริง ยากสามารถเกมหานี่ ออกมาหลายปีแล้วนะฮะ ไม่ใช่ง่ายนะ ออกมานานแล้วด้วยไม่ใช่เพิ่งออก แต่คือคงเส้นคงวาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายจริงๆนะ คือไม่ค่อยดีเลยอีเฮีย ก็ดีอยู่ครั้งเดียวนั่นแหละ อ้าวลงอีกแล้ว แล้วโอโออาอือเอโอโออาอาเออีเอโอโออาอีเออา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  มา let's go โฮราโฮรา เอาสู คือชั่วชาติแท้ล่ะ คือเลี้ยวหู้แท้ล่ะ คือจังไรหมาแท้ล่ะ หวอหวอหวอ โอ้โหยากจังวะเฮ้ย มึงมันจะอยู่คาที่แปซิฟิกอยู่ตรงนั้นบ่ ปีดปีดปีด จ้าหยุดกึก เออ แล้วแต่พวกมึงเลยค่ะหยุดกึกอ้าวได้ใช้ว่ะ ได้ได้ได้เข้าไปแต่แต่ไม่รู้จะถูกยังไงหรือเปล่านะอืมจ้ะ อย่าไปถูกมันอีเหี้ย อีจังไร เดี๋ยวแล้วก็ว่าว แล้วก็ว่าวจ้ะ ว่าวปะ ว่าวปะ จ้ะแล้วก็หยุดกึก เอาได้เข้าวะเฮ้ย เปิดหม้อไม่มีไม่มีข้าวสุกหันมาเปิดกับอีสัตว์เอ้ย อืม จ้า จะคืนทุนให้กูไหมก่อน โอ้โหซ้ำครั้งดีๆว่ะเฮ้ยแต่แว่ไม่ถูกเฮียอะไรเลยฮัลโหล กูต้องยอมแพ้ไหมเหนื่อยแล้วนะบางทีก็ เหนื่อยนะอีสัตว์เห็นความมุ่งมั่นของมึงแล้วที่บางทีแบบคิดเลยนะว่าเฮียอะไรเอ่ยเฮียอะไรก่อนมึงโดดแบบ โดดแบบต่อต่อวายให้มันถูก แล้วก็มุดเข้าเซฟไปแล้วก็โดดแบบต่อไว้ถูกแล้วก็อืม มันจะเป็นยังไงหึ จ้า ซ้ำสุดพลัง ถึงได้บอกเกมนี้มันเฮี้ย จ้า หวอวอหวออีสัตว์ โอ้ย มันขำเหี้ยอะไร แดกกูแล้วขำตี มันจะเพื่อนเล่นนะอีสัตว์ ฮีฮีมันร้อง ไฟเหม็น มับ เออ ต่อกันแบบนี้สิเฮ้ย ในฟรีเกมไม่เห็นจะกระโดดมาต่อวายเลยเฮ้ย เอาวายต่อวายนะเฮ้ย มับก็ให้นั่น ทิ้งกิวิอืม เหนื่อยว่ะ ภาคจนเหนื่อยแล้ว อีภาค ก็ยังไม่ได้เรื่องได้ราว ฮีแตด for you ฮูฮู ฮีแตด for you ฮูฮู ฮีแตด for you ฮูฮูไม่มุดเข้าไปล่ะ ลูกอีช่างจ่อ มาจ่ออยู่ปากรูมาล่มอยู่ปากอ่าวอีสัตว์ ไม่มุดเข้าตู้เซฟไปล่ะเฮ้ย จ้า ชีวิตนี้มึงจะจารกรรมหีแตดอะไรได้กูถามเมื่อมึงโง่มึงควายขนาดนี้ก็เฮ้ยจะด่าว่าควายยังสงสารควายน่ะ จ้า มุดแล้วก็ไม่ถูกเหี้ยอะไรเลยเพราะกระโดดไม่สัมพันธ์อะ ยังยังฉลาดอยู่นะยังกระโดดสัมพันธ์อยู่อีสัตว์อีเหี้ย ฮีฮี ฮีฮี นาฬิกายืมเพื่อนฮีฮี น่ะ กระโดดดักหน้าดักหลังต่อไปตอนมาตอดแข้งตอดขาหยุดกึก เอายังอยู่นาฬิกายืมเพื่อนยังพอได้มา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  นั่นกระโดดมาไกลใช่อีสัตว์กระโดดมาแบบนี้ กระโดดมาแบบนี้ ต่อไว้หน่อยลูกต่อไว้หน่อยมับก็ให้นั่นทิ้งกีวิงกีดิบสิไม่ดิบสิ เหนื่อยว่ะยากจัง เหนื่อยแล้วนะ ยังไงเฮ้ยหวอหวอหวอเฮ้ยหวอหวอหวอเฮ้ยเหรียญปากผี เพชรปยาเพชรกันหยัด แงบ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 บับก็ให้นั่น เหรียญปากผี เออฮะ เล่นจนเหนื่อย ถามว่าได้เรื่องอะไรไหมเหอะ ยาก หวอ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 ใครนั่งอ้าขาไม่หุบ กินนี่โชยมาตามลมชีเฮีย เฮ้เฮ้เฮ้มันหัวเราะแหวนของข้าของรักของข้า มุดเข้าไปจ้า มุดหีหมามาเกิดมับเข้าให้นั่น เอ็ดแยบ ฮอระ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  ฮีฮี อะไรเอ่ย เอ็ดแยบ โอระ มุรีมาเข้าไปเลยมับอาแท่งทวงของแม่ ก็มากระโดดไปตรงนั้นทำไมวะเฮ้ย มันถูกอยู่แล้วป่ะ แหวนของข้าของเราของข้ากับสร้อยเหม็น เอยับ และแบงก์กงเต็กรูดออกมายังไงยังไงยังไงกระโดดดีๆเออพอได้แม่เอฟเฟกต์คูณห้าเลี้ยงไป โอ้ย เหนื่อยนะนี่ ไม่ได้เรื่องได้ราวแล้วกูเดินเข้ามาทำไมในเกมนี้ไม่เข้าใจ ขี้เกียจแล้ว ขาดทุนนิดหน่อยช่างแม่งเหอะเหนื่อย ดูท่ามจะยากไปหนีเลิก